ปลอดประสพคาใจการทำงานของอนุทินเกทับสู้ตัวเองสมัยสึนามิ-น้ำท่วมใหญ่ภาคกลางไม่ได้ ปลอดประสพสุรัสวดีแกนนำพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความว่าน้ำท่วมหาดใหญ่มีเรื่องค้างคาใจผมเป็นรัฐมนตรีที่ผ่านภัยพิบัติใหญ่ที่แสนวิปโยคถึงสองครั้งครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดสึนามิถล่มหกจังหวัดชายทะเลภาคใต้มีคนตายมากกว่า ห้าพัน คนในจำนวนนี้เป็นชาวต่างชาติเสียครึ่งหนึ่งจังหวัดที่กระทบกระเทือนมากที่สุดคือพังงาภูเก็ตและกระบี่ครั้งนั้นรัฐบาลใช้เวลานานถึงหกเดือนในการพิสูจน์อัตลักษณ์รัฐมนตรีทุกคนทำงานในพื้นที่เจ้าหน้าที่จังหวัดกองทัพเรือและตำรวจทุ่มเททำงานเต็มที่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีด้วยความร่วมมือร่วมใจเห็นอกเห็นใจกันและจบลงด้วยการจัดตั้งศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติสตช.และระบบเตือนภัยเกือบทุกชนิดครั้งที่สองคือมหาอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำท่วมนานถึงสามเดือนบนพื้นที่สิบจังหวัดของลุ่มน้ำเจ้าพระยาแม้แต่เมืองหลวงของประเทศคือกรุงเทพก็ไม่เว้นกระทบผู้คนถึงสิบห้าล้านคนส่วนอุตสาหกรรมนั้นนิคมเกี่ยวกับชิ้นส่วนรถยนต์ถึงกับกระทบการผลิตรถยนต์ไปทั่วโลกเลยรัฐมนตรีทุกคนทุกกระทรวงทุกหน่วยราชการต่างลงพื้นที่และในที่สุดเราก็ผ่านไปได้จบลงด้วยเงินกู้ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทสำหรับการสร้างสิ่งก่อสร้างถาวรป้องกันลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ก็โชคร้ายเพราะเกิดมีทหารที่มีอาวุธเป็นเครื่องมือคือคสช.ปฏิวัติและยกเลิกโครงการเสียเกือบหมดมาวันนี้เกิดน้ำท่วมใหญ่จนถือเป็นประวัติการณ์สามร้อยปีที่อำเภอหาดใหญ่สงขลาและบางพื้นที่ของจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสจะว่ากันไปแล้วพื้นที่และจำนวนประชาชนก็ไม่ได้มากมายอะไรและก็ยาวนานเพียงเจ็ดวันเท่านั้นผลกระทบก็เกิดกับประชาชนราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนของอำเภอหาดใหญ่และไม่เกิน สามแสน คนหากรวมทุกจังหวัดดังนั้นจึงไม่น่าเกินความสามารถของรัฐบาลเมื่อเทียบกับครั้งก่อนๆแต่แปลกมากทุกอย่างดูขัดข้องหรือผิดพลาดไปหมดเริ่มแต่ หนึ่ง การพยากรณ์การท่วมของน้ำไม่ตรงกับความเป็นจริง สอง การเตือนภัยไม่แม่นยำและไม่ทันการ สาม การสื่อสารกับประชาชนผิดเพราะคนไม่เชื่อ สี่ การอพยพผิดเพราะไม่มีการเตรียมการรองรับ ห้า การปล่อยให้โจรผู้ร้ายมาปล้นสะดมเพราะไม่รู้ตำรวจไปอยู่ที่ไหนไม่มีเรือและรถอพยพคนประชาชนเดือดร้อนมากเพราะไม่มีไฟฟ้าและไม่มีน้ำประปาไม่ป้องกันโรงพยาบาลทำให้ไม่สามารถพยาบาลคนเจ็บได้อย่างเพียงพอและทั่วถึงและที่แย่ที่สุดก็คือยังสรุปจำนวนคนตายหรือสูญหายไม่ได้แม้จะผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วเดี๋ยวนี้ยังเถียงกันอยู่เลยว่าตายเป็นร้อยหรือเป็นพันกันแน่ทำให้ผู้คนติติงว่ารัฐบาลมือใหม่ทำงานไม่เป็นแล้วท่านจะยอมไหมล่ะครั้นคนถามก็ปิดไมค์เดินหนีเสียดื้อๆอย่างนี้ก็มีด้วยหรือ มาวันนี้เป็นช่วงของการฟื้นฟูซ่อมแซม เช่น ซ่อมถนน ซ่อมไฟฟ้าและน้ำประปา แต่ที่ยากก็คือทรัพย์สินอาคารบ้านเรือนของราษฎร ซึ่งไม่เกี่ยวกับเงิน เก้าพัน บาท ซึ่งเป็นเงินยังชีพ แต่รัฐบาลกลับไม่มีคำตอบในเรื่องนี้ว่าจะเอายังไงกันแน่ ใครจะเป็นคนทำ และยังมีเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องก็คือ การฟื้นฟูเศรษฐกิจของประชาชน ซึ่งอาจจะต้องเริ่มที่เงินลงทุนและหนี้สินด้วยซ้ำไป แต่รัฐบาลก็ยังไม่พูด แถมอธิบายว่ากำลังต่อรองกับรัฐมนตรีคลังอยู่ ก็ต้องถามว่าพูดแบบนี้ทำไม แปลว่าอะไร จะประเคนความผิดให้ใครหรือเปล่า เพื่อความโปร่งใสและไม่ต้องให้ค้างคาใจกัน ผมขอเสนอให้รัฐบาลตั้งคณะกรรมการอิสระทางวิชาการ มาศึกษาข้อเท็จจริงเรื่องนี้ เพื่อบอกความจริงกับประชาชน ส่วนการฟื้นฟูเศรษฐกิจในภาพรวม ซึ่งอาจต้องใช้เวลาเป็นปี ก็ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลแบบเบ็ดเสร็จเสียด้วย จะได้ไม่ต้องโยนกันไปโยนกันมาแบบนี้ ผู้คนเขาเบื่อหน่ายรำคาญ โดยเฉพาะตอนนี้ที่รัฐมนตรีหลายกระทรวงออกมาพูดกันคนละที